เสร็จแล้วนำไปล้าง ล้างดินเก่าออก เพราะเราไม่รู้ว่าในดินเก่าจะมีเชื้อโรคเชื้อราไหมนะคะนำ ขยายพันธุ์เศรษฐีรวยไม่เลิกกอนี้นะคะ เราก็จะนำกอนี้มาทำการแยกกอโดยการใช้ดินปลูกสูตรที่เราผสมเอาไว้เป็นการปลูกไม้มงคลนะคะ นำ กระถางเมื่อกี้นะคะ ดึงออกมา เสร็จแล้วนำไปล้าง ล้างดินเก่าออก เพราะเราไม่รู้ว่าในดินเก่าจะมีเชื้อโรคเชื้อราไหมนะคะนำออกไปล้างก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยนำไปปลูกใหม่นะคะล้างดินเก่าออก ล้างเสร็จให้เตรียมน้ำเอาไว้ สองลิตร ใส่น้ำยาเร่งรากโดยประมาณนะคะ ก็ประมาณ หนึ่งถึงสองช้อนแกง เพื่อที่จะเตรียม ต้นรวยไม่เลิกเมื่อกี้นะคะ ที่เรานำหัว ไปล้างเสร็จ นำมาแช่เอาไว้ นะคะ แช่เอาไว้สักครึ่งชั่วโมง แล้วค่อยยกออกมานะคะ กระถางที่ใช้ให้ดูตามขนาดของหัวไม้มงคลรวยไม่เลิก ก็จะมีตั้งแต่สามนิ้วสี่นิ้วห้านิ้วหกนิ้ว ก็เลือกเอาตาม ขนาดของหัวรวยไม่เลิกที่เราจะปลูกลงไปนะคะ ตัวนี้ก็คือดินที่ใช้ปลูก มีมะพร้าวสับใหญ่ไว้รองก้นกระถาง มีปุ๋ยละลายช้าออสโมโคสสูตร สิบสาม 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 อุปกรณ์อื่นก็จะมีมีดกรรไกร นะคะ เสร็จแล้วก็จะมีสตาร์เกิลจีใส่เพื่อป้องกันมดแมลงนะคะ เมื่อครบ สามสิบ นาที ดึงขึ้นมานะคะ แกะรอยดำ กาบหุ้มอยู่ที่มีสีน้ำตาล รากที่ไม่สวยนะคะ รากที่ออกจะมีสีน้ำตาลที่ไม่สมบูรณ์ที่ไม่โอเค ดึงแกะออกให้หมดนะคะ เดี๋ยวเราจะนำลงไปปลูกใหม่ ก็ทำความสะอาด แกะสิ่งสกปรกออก รากสีน้ำตาลนะคะ ก็เก็บออกให้หมด อ่าเตรียมกระถางมานำมะพร้าวสับใหญ่ลงไปที่ก้นกระถางนะคะใส่สักประมาณหนึ่งส่วนสี่ของกระถางนะคะรองก้นเพื่อให้ระบายน้ำได้ดีเมื่อรากเขาเดินดีนะคะเขาก็จะชอนไชได้ดีตัวนี้ มีความชื้นด้วยโปร่งชื้นระบายน้ำได้ดีใส่ดินปลูกลงไปก่อนเล็กน้อยนะคะ ใส่ดินปลูกลงไปแล้ว เราจะนำต้น รวยไม่เลิกนะคะค่อยๆวางลงไป วางเสร็จก็จัดระเบียบรากดูนะคะว่าจะปลูกให้เป็นกอใหญ่ไหมถ้ากอใหญ่เราก็ใช้ กอแน่นๆได้ใส่ลงไปเยอะได้นะคะใครมีเยอะๆก็ใส่ ไม่ต้องรอเวลานานก็ให้เป็นกอใหญ่ๆใส่ลงไปได้เยอะนะคะแต่ว่าตัวนี้ก็ใส่หัวเดียวเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะแตกมาได้อีกนะคะประมาณ สองถึงสามเดือนเนี่ยเขาก็จะแตกสวยละนะคะ อันนี้จะใส่แค่ต้นเดียว ก็ใส่ลงไปเสร็จแล้วเราก็จะ ใส่ปุ๋ยนะคะ มีปุ๋ยมูลไส้เดือนด้วยนะคะครั้งนี้ก็จะใส่ออสโมโคสลงไปก่อนประมาณสักครึ่งช้อนชา อ่าแล้วก็ตามด้วยสตาร์เกิลจีป้องกัน มดแมลงนะคะ อ่าตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะนะคะบ้านใครที่มีมดมีปลวกมีแมลงเยอะๆใส่เอาไว้ได้นะคะเสร็จแล้วก็ตามด้วยมูลไส้เดือนนะคะปุ๋ยเย็นตัวนี้ใช้ได้กับ ไม้มงคลทุกชนิดนะคะ อ่าใส่เสร็จก็กลบด้วยดินปลูกหรือมะพร้าวสับเพื่อไม่ให้ปุ๋ย กระเด็นออกนะคะก็เรียบร้อยเราก็เตรียมที่จะนำไป รดน้ำ อ่าปลูกเสร็จรดน้ำที่เราแช่น้ำยาเร่งรากต้นไม้เอาไว้เมื่อกี้ลดลงไปเลยนะคะ ส่วนหัวเล็กๆก็นำมาใส่กระถางเล็กๆก็จะมีตั้งแต่สามนิ้วสี่นิ้ว ก็เลือกเอาตามที่ หัวของต้นไม้มงคลนะคะรวยไม่เลิกหัวใหญ่แล้วก็ใส่กระถางใหญ่ขึ้นมาหน่อยหัวเล็กก็ใส่เป็นกระถางเล็กก็ใส่ปุ๋ยเหมือนเดิมนะคะออสโมโคสสักห้าเม็ดสิบเม็ดใส่สตาร์เกิลจีใส่มูลไส้เดือนนะคะก็ทำเหมือนกันส่วนใบ ที่เหลือ นำมาตัด อ่ะแบบนี้แล้วก็นำส่วนโคนของเขาปักลงไปนะคะ เดี๋ยวเขาจะเกิด เป็นต้นที่โคนใบขึ้นมาเยอะมากนะคะ เป็นการเพิ่มจำนวนต้นไม้ ก็เป็นการขยายพันธุ์พอต่อมานะคะ เขาก็จะเติบโตแบบนี้เอาไปตั้งโต๊ะทำงานนะคะ เอาไปประดับตกแต่งไปเสริมมงคล เสริมสิริมงคลตกแต่งสวนนะคะ ก็ระยะเวลาผ่านไป ก็จะเป็นไม้ฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วค่ะ